เดี๋ยวนะคะ จ้า แม่เพนสี พอลลี่ค่อยเห็นเพื่อนยิ้มค่อยยังใจ ยังใจแทบจะละลายเลยค่อยแพ้ความหล่อเพื่อนหล่อ smart นะเมียอืมทั้งภาพและเสียงเด้อชัดเจนพร้อมค่ะมีทั้งภาพและเสียงอ่านะคะ หน้าใสหน้าใสค่ะ เออ ก็ <coughs> วันนั้นน่ะ อ่าเป็นวัน วันก่อนที่จะลงพื้นที่แล้วก็มีได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยแล้วก็ไปเหมือนกับว่าไปทำความรู้จักเนาะเออก็ อ่ามาตอนแรกเนาะเราไปถึงร้านถึงร้านกาแฟก่อนแล้วนะอืมถึงร้านกาแฟก่อนแล้วแล้วทีนี้ท่านก็มาทีหลังแบบทั้งทั้งทีมอะนะเขาก็มากันทั้งทีมคือมาแบบ smart กันทั้งกลุ่มเลย smart กันทั้งเออแบบ เท่อะแบบดู คือเรามองไปแล้วแบบหน้าเกรงขามเลยอ่ะแต่ขนาดไม่ได้ใส่ชุดแบบเต็มเต็มสูทนะแต่ไม่ได้ใส่อ่ะยูนิฟอร์มนะอืมแต่งตัวสบายๆนะคือมากันมาแบบมีแต่ผู้ชายอ่ะเออนะ <laughs> เออก็เดินเข้ามาแล้วก็เดินกันมาเป็นกลุ่มอ่ะเดินเข้ามาว้าย <laughs> สิกล้าไปคุยบ่แบบนี้ <laughs> นะคะแต่พอคุยแล้วอ่ะเป็นกันเองมากๆนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเกรงไม่รู้สึกเหมือนกับว่าหวาดกลัวอะไรนะเวลาคุยอ่ะอืมณตอนนั้นนะนะคะอืม ก็เออ เออค่ะอืม ก็ประทับใจมากพอลงพื้นที่พอลงพื้นที่ก็จะเป็นอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะเออก็คือจะคนละแบบ คนละแบบ คนละแบบกัน นะคะอืม รู้เรื่องแล้วเหรอ อืม ค่ะ กดไลค์ให้หน่อยค่ะคนดูเจ็ดร้อยกว่าอืม เนาะ ก็ สำหรับวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็รอลุ้นกันนะคะแต่ว่าอ่าเราอ่ะมีธงในใจแล้วว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่เราให้เป็นอย่างที่เราคิดเนาะอืม นี่ไง นางถึงสารภาพหมดเพราะหล่อขนาดนี้โอ้ยแพ้คนหล่ออ่าว่าวพื้นผู้บ้า <laughs> ให้ฟังตีแมนพี่โอย <laughs> อ่าอ่าหล่อไม่พอนะเออเป็นคนที่ perfect อะแม้ความหมายอะทั้งหล่อทั้งฉลาดทั้งแบบว่า ถ้าเราชมแบบนี้ต่อหน้าสามีเราอะเขาจะน้อยใจไหม <laughs> แต่ก็เคยพูดอยู่นะแต่เขาก็ยังพูดนะว่า ช่างตั้มก็ยังชื่นชมนะว่าอุ้ยหล่อ smart แบบว่าเท่ perfect อืมค่ะอืม ใช่ไหมพี่เฟียส <laughs> ค่ะรอยยิ้มนี่ก็สุดยอดจ้าอืม เออ ตลก แล้วเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ แก้ไขสถานการณ์ แก้แก้ไขสถานการณ์อ่า เขาเรียกแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากนะอืม อืมวันนั้นน่ะ ที่วันที่แปลงที่ โนนหมาเหงาเออแปลงที่โนนหมาเหงาอ่ะเออเกิด เกิดเกือบจะเกิดอุบัติอุบัติเหตุบ่เขาเอิ้นว่าจังสันบ่อืมจะล่าจุนหรือว่าการปะทะกันอืมท่านเอาอยู่นะอืมเอาอยู่วันนั้นอ่ะ จะมีการเกือบมีการปะทะกันระหว่างอ่ะ ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องอ่ะ วันนั้นน่ะแต่ท่านก็เอาอยู่นะ คือเราก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้กำลังหรือว่าไม่ต้องใช้เอ่อ อำนาจอะไรแบบว่ามาเบ่งมาอะไรเลยนะ แต่ท่านเอาอยู่อ่ะเออค่ะวันนั้นน่ะเกือบมีการปะทะกันนะ ค่ะแก้ไขใช่แก้ไขเฉพาะหน้าได้ได้เก่งแล้วก็ได้ดีด้วยค่ะพี่เออืมเนาะ อันถ้าโดยปกตินะเขาต้องเอากำลังเข้าไปสลายใช่ไหมแต่อันนี้คือเออ เออ ไม่อย่างนี้ภาษาอังกฤษเด้บัดนี้ คุณทำละ <laughs> พี่อุ้ย เขาว่าอีหยังนี่ภาษาอังกฤษมายาวขนาดนี้เออ ค่ะพี่นีนะคะพี่จำได้ติดตาที่เราไปซื้อของร้านเซเว่นมีเด็กนักเรียนอ่ามาฮอดอ่า มาขอฮอทดอก ไปให้แม่พี่น้ำตาตกค่ะพี่นีนะคะเออพี่นีก็ได้ทำบุญเนาะกับอ่า กับเด็กนะคะ เด็กในเซเว่นบอแมนเพิ่นนางยิ้มอยู่ตีปานนี่จังหวะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะไม่ได้ชมเพื่อที่จะหวังผลอะไรนะแต่ว่าพูดพูดตามความจริงที่เราเราได้เจออืม ที่หน้าตอหม้อไม่ไม่ไม่พี่โอ๊ตที่ที่โนนหมาเหงาอ่ะอืมโนนหมาเหงาน่ะอืมผู้พันเด้อผู้ผู้พันน่ะออกโลงก่อนน่ะผู้พันนะเป็นคนออกโรงก่อนนะอุ้ยโตน้อยๆซ้ำลูกหมานี่ยืนทะเลทะเลยืดอกไปหาเขานะเออ <laughs> เออนะอืมมาตั้งแต่อยู่โนนมาเหงาอ่ะ แต่ท่านท่านใช้วิธีการที่แบบว่า ถ้าสมมุติจะมีเรื่องกัน ก็จะไม่ไม่ลงตรวจแล้วก็จะไม่อะไรอย่างเงี้ยอืมทุกคนเงียบหมดทุกคน เอ่อล้มเลิกกันหมดอืมค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องอะไรในการจับแยกหรือว่าการเอ่อควบคุมควบคุมสถานการณ์เลยนะเออเขาใช้สมอง อืมฉลาดเก่งค่ะอืม ค่ะ เมื่อคืนเข้าช่องนาไหลอยู่นะ เข้าเข้าช่องนาไหลด้วยเหรอคะ ค่ะ ก็ท่านก็บอกว่าท่านอ่ะดูทุกช่องนะ ดูทุกช่องติดตามทุกช่องอ่ะที่ที่อยู่ที่นี่นะคะ อืม ค่ะ เพราะอะไรที่ติดตามนี้ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงหรืออะไรนะเขาก็หาข้อมูลเขาก็เขาเรียกว่าหาข้อมูลหาเบาะแสนะคะ ใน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 ส่วนที่อ่าที่ ได้มีการแจ้งในพื้นที่ที่เขาต้องต้องทำงานปฏิบัติหน้าที่อ่ะ อืม นะ เออ เข้าไปขอฟัง <coughs> พี่เอ็ม เออ รู้จักหมดทุกคนนะ รู้จักหมดทุกคนว่าเนี่ยช่องอะไรนี่ช่องอะไรอะไรเงี้ยในในในบ้านกกกล้วยนะ อืม ค่ะ ถือว่าเป็นคนที่ เอ่อ หมายถึงรอบด้านอ่ะ เออ ข้อมูลนี่เขารอบด้านค่ะ อืม พี่เอ็ม นะ นะบิดไป พูด อืม ค่ะ ก็ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณทางทีมนะคะ ชุดปฏิบัติการชุดนี้นะคะ ทำให้เรารู้สึกหิวใจ <laughs> เออ เออ ก็ ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกหิวใจและรู้สึกแบบประทับใจมากในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้การปฏิบัติงานนะคะ ราบรื่นนะคะ แล้วก็ สำลิดผลทุกงานเนาะ ค่ะ อืม เขาช่างมั่นใจยังกับเขาเห็นด้วยตาว่าเป็นคนผิด หึ คุณทองหล่อ ว่าเรื่องอย่างกันแล้วนี่ อืม อ่า นะเขิน อืม พี่นางสวัสดีค่ะ นะคะ เป็นอีกคนค่ะ ไม่ใช่ ใช่ค่ะ คุณจันนาอยู่ในทีมนั่นแหละ อืม อยู่ในทีมนะคะ แล้วก็จะมี อ่า เราจะมี อะไรนะ ฟ้ามีตา <coughs> นะ ฟ้ามีตา <coughs> อีก อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในทีม ค่ะ มีฟ้ามีตา มีคนรักป่า นะคะ เออ เอฟ ซี ต้องการฟังเรื่องป่าไม้มากที่สุด อ๋อ ค่ะ หาข้อมูลหาความจริงในคดีใช่ค่ะพี่ดอกอ้อ อืม อยากให้ นะเป็นพยานจังนะ แม่โคด้วย อ๋อ เมื่อคืนใช่ไหม คุณวองกี้ นะ ก็ เดี๋ยวถ้าสั่งฟ้องแล้วเขาก็จะต้อง เขาเรียกว่า ไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็นัดพร้อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีเอ่อก็จะมีมีในเรื่องของเอ่อ หลักฐาน รายชื่อหลักฐานอ่าพยานอะไรเงี้ยอืมนะ ถ้าขึ้นไปก็สิเป็นนั่นพยานอันนี้บอ พยานที่ไม่น่าเชื่อถือหรอกถ้าน้าไปอ่ะอืมมันเป็นพยาน เขาเรียกว่าอย่างว่าเขาเขาเป็นปรปักษ์กันนะเออก็สิว่า ศาลจะมองอีกเนี่ยอย่างหนึ่งเขาโอ้ไม่ต้องห่วงค่ะถ้าว่าเอ่อ ทางรัฐเขาไอ้นี่น่ะ มันมีพยาน อยู่แล้วค่ะ